โปรเสบี้อยู่ไหนช่วยด้วย
ตอนนี้เด็กๆมีปัญหาแน่นอนเลยไปก่อน
ทำไมตรงนี้มันพัตยากในจินนี่
เฮ้ย ตรงนี้ก็พัตยากเหมือนกัน
แล้วตอนที่เราจะขึ้นกรีนอ่ะ มีตำแหน่งไหนที่เหมาะกับการทำแต้มมากที่สุด เออใช่ เรียกโปรเสบี้ดีกว่า โปรเสบี้ช่วยด้วย
เฮ้ยโปรหายตัวได้อีกแล้ว อยากรู้ไหมวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ย เวลาเรา approach ไปเนี่ยเราจะ approach ไปวางหรือจะชิปไปวางจุดไหนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดที่เราจะทำหนึ่งพัตนะครับ หรือ ทำ save ให้ได้ดีที่สุดมันมีจุดนะครับจุดอยากรู้ไหมว่าตรงไหน อยากรู้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราไปฝึกในพื้นที่ที่เป็น ทุกคนชอบมากที่สุดแล้วก็ไปที่สุดในภาคอีสานตอนเหนือเราเลยคือสนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คจังหวัดขอนแก่นเราไปที่ putting green ป้าไปกันหายตัว พี่ย่ามา มาเราจะพาหายตัวอ้าว1 2 3เป็นไงเราหายตัวได้เข้ามาถึงที่นี่เลยใช่ไหมครับสนาม putting green ของสนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คจังหวัดขอนแก่นคราวนี้ทุกคน อันดับแรกเลยเรามาดูกันนี่พ่อคิงเขาเตรียมมาให้แล้วนี่มาดูนะอันดับแรกสิ่งที่หนูขึ้นกรีนมาหนูต้องมองถึง แบ่งส่วนของ เขาเรียกว่า แบ่งส่วนของเอาธงเป็นหลักนะสมมติว่าธงอยู่ตรงนี้เราแบ่งครึ่งเส้นแรกที่เราจะมองก็คือเขาเรียกว่า zero line หรือ fall line นะครับ fall line คือจุดต่ำสุดที่ลูกจะวิ่งไปแล้วทำให้เกิด ไม่มีลายแนวนี้นะครับคือ zero line เห็นไหมลูก นี่แนวนี้
ค่ะ
zero line นี่ zero line แล้วแบ่งครึ่งนะครับให้ตรงนี้เป็นมุมฉาก คราวนี้เราแบ่งเป็น4ส่วนเป็น quarter 1 2 3 4เวลาเราเดินขึ้นกรีนเรารู้แล้ววิธีการเช็ค ว่าตรงไหนคือไม่มีลาย full line คืออะไร เราก็มายืนนะครับยืนวัดระดับ ซ้ายขวานะครับทางนี้ก็ได้ นะครับ มันเท่ากันเราก็ประมาณกันว่าตรงนี้คือ zero line คราวนี้คำถามมันอยู่ที่ว่า หนูคิดว่าตรงไหนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับที่หนูจะตี ลูกมาแล้ว approach มาวางไว้บนกรีนเหมาะสมที่สุด อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสังเกตไหมการแข่งขันต่างๆเขาจะแบ่งเป็นอย่างนี้หมด นะครับเราแบ่งครึ่งตรงนี้เป็น45องศานะครับ45 องศา
ค่ะ
นะครับ มุมตรงนี้ทั้งหมดโซนตรงนี้ทั้งหมดคือโซนสีเขียว โซนสีเขียวคือโซนสำหรับ ที่เหมาะที่สุดสำหรับลูกอยู่เราจะพัตต์ง่ายนะครับลูกอยู่แถวๆนี้
ค่ะ
นะครับจะพัตต์ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พัตต์ง่ายแล้วต่อไปมาดูโซนสีส้มส้มนี่ก็คือ เป็นโซนที่ยากขึ้นมานิดนึง จะอยู่บนนี้ครับจะอยู่บนนี้เหมือนกันขึ้นมาตรงนี้นี่ เราแบ่งเหมือนกันแบ่ง45องศามานะครับมุมตรงนี้ เป็นมุมที่พัตต์ โอกาสที่จะลงน้อย แต่ก็มีโอกาสลงมากกว่า นะครับมากกว่าจุดอื่นต่อไปมุมแดงที่ไม่ควรอยู่มากที่สุดคือด้านข้างซ้ายขวาเลยครับส่วนที่เหลือทั้งหมดคือมุมนี้ เขาเรียกว่าโซนแดง โซนแดงโซนแดง
ค่ะ
นะครับเป็นโซนที่โอกาสที่จะลงหลุมน้อยที่สุดนะครับมายืนตรงนี้มาดู
ค่ะ
ตรงนี้น้อยที่สุดนะครับตรงนี้น้อยที่สุด แล้วมีโอกาส3พัตนะครับ ข้อมูลพวกนี้เกิดจากการนำสถิติของการแข่งขันระดับ PGA แล้วเขาเอามาเป็นล้านๆลูกเลยลูกว่าจุดตรงนี้คำนวณมาแล้ว มันก็ไม่สามารถจะพัตต์ลงได้ง่ายนะครับมีหลายครั้งที่เราพัตต์ลายนี้1น้ำหนักต้องดี
ค่ะ
นะครับ start line คือหน้าพัตเตอร์ต้องถูก3ก็คือ aim AIM มุมที่เรา จุดเล็งต้องถูกด้วยแสดงว่าทั้ง3อย่างต้อง match กัน ถ้า match กันมันถึงจะลงนะครับแต่ตรงนี้มันง่ายตรงนี้มันง่ายมันเป็นโซนสีเขียวพัตต์ขึ้นลายน้อยนะครับโอกาสจะ3พัตต์น้อยเพราะฉะนั้นแล้วโซนนี้เป็นโซนที่เหมาะสมสำหรับการที่เราจะ
ค่ะ
approach มาแล้วลูกอยู่ตำแหน่งนี้มากที่สุดเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
โอเคเข้าใจยังเข้าใจแล้วนะอ่ะถ้าเข้าใจให้เราไปฝึกพัตต์กันดูนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือวิธีการ approach ว่าจุดไหนที่สำคัญที่สุดนะครับให้ไปฝึกแล้วไปทบทวนแล้วจุดไหนที่เป็นอันตรายที่สุดสำหรับนักกอล์ฟไม่ควรอยู่ตรงไหนบ้างหรือจุดไหนที่เป็นจุดที่พึงระวังคือโซนสีส้มคือด้านหลังเราตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วนำไปฝึกในการ approach ช่วยคุณได้ครับ Golf Talk Easy วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วจะให้น้องๆที่อยู่ตรงนี้ไปฝึกต่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ยอ้าวฝึกเลยครับฝึกต่อกันเลยลองฝึกดูดิว่าลายที่โปรบอกให้นั้นมันเป็นจริงหรือไม่